สวัสดีค่ะ Hello everyone สวัสดีนะคะเด็กๆที่น่ารักทุกๆคน วันนี้กลับมาพบกับคุณครูจอยในวิชาภาษาอังกฤษนะคะเด็กๆ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ อยู่บ้าน อย่าลืมทำการบ้านนะคะ ในทุกๆวันที่คุณครูจอย คุณครูการและคุณครูเก่งมอบหมายให้ทำนะคะ รวมถึงใบงานด้วยนะคะ แล้วก็หมั่นฝึกอ่านหนังสือทบทวนบ่อยๆนะคะ เด็กๆต้องเป็นเด็กดีนะคะ เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานบ้านด้วยนะ วันนี้ก่อนที่เราจะเริ่มเรียน ครูจอยมีเกมมาให้เด็กๆเล่นกันอีกแล้ว เด็กๆเบื่อกันหรือยังเอ่ย ยังไม่เบื่อใช่ไหมคะ เพราะว่าเด็กๆส่วนใหญ่ชอบเล่นเกมมากๆเลย วันนี้จะเป็นเกมฝึกทักษะมิติสัมพันธ์และความรู้รอบตัว คุณครูจะให้เด็กๆโยงเส้นจับคู่ภาพที่สัมพันธ์กัน เป็นหมวดอาหารนะคะ ระหว่างสัตว์และอาหารของเขานะคะ จะมีผีเสื้อ มีกบ มีนก มีลิง และมีกระต่ายนะคะ เรามาดูกันค่ะ ผีเสื้อ ภาษาอังกฤษก็คือ butterfly butterfly กินอะไรนะ เด็กๆรู้ไหมคะ ใช่แล้วค่ะ เขาก็ต้องกินน้ำหวานจากดอกไม้นั่นเอง ดอกไม้ภาษาอังกฤษพูดว่ายังไงคะลูก flower ใช่ไหมคะ ดอกไม้ภาษาอังกฤษก็คือ flower ต่อมาค่ะ น้องกบอบอบ น้องกบอบอบกินอะไรเป็นอาหารนะ ถูกต้องค่ะ กินแมลงเป็นอาหารนะคะ ต่อมานก ภาษาอังกฤษนกก็คือ bird นกกินอะไรเป็นอาหารคะเด็กๆ ลองดูภาพสิคะ เก่งมากๆเลย กินหนอนใช่ไหมคะ นกกินหนอนเป็นอาหารนะคะ ต่อมา พี่ลิง พี่ลิง monkey monkey กินอะไรเป็นอาหารคะเด็กๆ ใช่แล้ว monkey ก็ต้องกิน banana หรือว่ากล้วยนั่นเอง รูปสุดท้ายรูปน้องกระต่ายหรือว่า rabbit rabbit ก็ต้องกินแครอทเป็นอาหาร เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ตอบถูกทุกข้อเลยหรือเปล่าเอ่ย ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ มาท่องศัพท์กันก่อนค่ะ ท่องวันละกี่คำคะลูก ท่องวันละ3คำด้วยกัน ใช่ไหมคะ ท่องเป็นประจำทุกวันนะคะ วันละ3คำนะคะ ให้หยิบสมุดศัพท์ขึ้นมาเลยค่ะ Word Craft for Kids นะคะสำหรับอนุบาล 3 นะคะเด็กๆ วันนี้ให้เปิดหน้าที่ 5 นะคะ เราท่องมาถึงลำดับที่ 45 46 และ 47 แล้วนะคะ คำศัพท์คำที่ 45 ได้แก่คำว่า แม่วัวนั่นเอง แม่วัวภาษาอังกฤษสะกดยังไงนะ ถูกต้องค่ะ C O W cow แปลว่า แม่วัว คำที่ 46 ค่ะ ว้าว รูปอะไรคะเด็กๆ รูปขนมเค้กนั่นเอง น่าทานไหมคะ มีหลายสีเลย ขนมเค้กภาษาอังกฤษก็คือ C A K E เค้กแปลว่า ขนมเค้ก ลำดับต่อมาค่ะ ลำดับที่ 47 ค่ะ รูปอะไรคะเด็กๆ น้องแมวเหมียว น้องแมวเหมียวจ้องตาเราแป๋วเลย แมวภาษาอังกฤษสะกดยังไงนะ ตอบเสียงดังๆเลยค่ะ ใช่แล้ว C A T cat แปลว่า แมว เมื่อเด็กๆท่องได้แล้วนะคะ ก็ปิดคำศัพท์ภาษาอังกฤษนะคะ คุณครูจอยอนุญาตให้ดูรูปภาพได้ แล้วก็ท่องกับคุณพ่อคุณแม่หรือว่าผู้ปกครองนะคะ แล้วก็ให้เซ็นกำกับมาด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรกันเด็กๆลองทายสิคะ เด็กๆเห็นรูปภาพอะไรบ้างคะ เด็กๆรู้จักอะไรบ้างเอ่ย รู้จักดินสอใช่ไหมคะ ดินสอจะมีหลากหลายขนาดเลย รู้จักอะไรอีกคะลูก อันนี้เป็นกบเหลาดินสอใช่ไหมคะ กรรไกร อันนี้เขาเรียกว่าแม็กนะคะ พวกนี้คืออะไรคะเด็กๆ คืออุปกรณ์สำหรับใช้ในการเรียนนั่นเอง วันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เราใช้ในการเรียนนะคะ พร้อมเรียนหรือยังเอ่ย Are you ready? โอเค let's go ไปเรียนกันเลยค่ะ นี่นะคะ Vocabulary of School นะคะ จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับโรงเรียนเลยนะคะ เด็กๆก็จะมีโต๊ะเรียน มียางลบนะคะ มีข้อสอบ มีธงชาติ มีกาว มีลูกโลกนะคะ มีน้ำหมึก มีสมุด มีกล่องอาหาร มีแผนที่นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้คำศัพท์กันนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆช่วยคุณครูจอยสะกดด้วยนะ คำแรกเลยค่ะเด็กๆ pencil pencil แปลว่าอะไรนะ มีใครรู้บ้างคะ ใช่แล้ว pencil ก็คือดินสอนั่นเอง ดินสอเราไว้ทำอะไรลูก ดินสอเอาไว้เขียนหนังสือใช่ไหมคะดินสอเอาไว้เขียนหนังสือ เราเอามาทิ่มกันทิ่มตาเพื่อนได้ไหมลูก เอามาทิ่มมือทิ่มตาเพื่อนได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นของมีคมใช่ไหมคะ เอาไว้สำหรับเขียนหนังสือเท่านั้นนะคะ ต่อมา ruler ruler คืออะไรคะเด็กๆ ruler คืออะไรนะ อันนี้คืออะไรคะลูก รู้จักไหมคะ คือไม้บรรทัดนั่นเอง ruler คือไม้บรรทัดนะคะสำหรับเด็กอนุบาลยังไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดนะลูก เดี๋ยวเราขึ้นไปประถมเราค่อยใช้ไม้บรรทัดนะคะ ไม้บรรทัดเอาไว้ตีเส้นนะคะ ไว้ขีดเส้นใต้นะคะ ต่อมาอันนี้เราได้ใช้แน่นอน คืออะไรคะเด็กๆ สีเทียนใช่ไหมคะ สีเทียนภาษาอังกฤษก็คือ crayon crayon แปลว่าสีเทียนนะคะ และคำต่อมาก็คือ ยางลบ ยางลบเอาไว้ทำอะไรคะเด็กๆ ยางลบก็เอาไว้ลบนะคะ เวลาเราเขียนผิดใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษยางลบก็คือ eraser eraser แปลว่า ยางลบ รูปนี้รูปอะไรนะ น่ารักเชียว เอาไว้ใส่ดินสอ ใส่ยางลบนะคะ เขาก็คือกล่องดินสอนั่นเอง ภาษาอังกฤษก็คือ pencil case pencil case เอาไว้ใส่ของใช้ที่เป็นอุปกรณ์การเรียนของเรานะคะ ต่อมาค่ะ ก็จะมี table table ที่แปลว่าโต๊ะนะคะ ในห้องเรียนก็จะมีโต๊ะนะคะสำหรับเด็กๆเอาไว้เขียนหนังสือนะคะ แล้วก็ chair ที่แปลว่าเก้าอี้นะคะ โต๊ะต้องนั่งคู่กับเก้าอี้นะคะ ต้องคู่กัน รวมถึง bookcase แปลว่า ตู้หนังสือ ตู้หนังสือก็เอาไว้ใส่หนังสือต่างๆนะคะ ไว้ให้เด็กๆหยิบอ่านนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วหรือยังเอ่ย วันนี้แบบฝึกหัดไม่ยากเลยนะคะ เราเรียนไปแล้วเมื่อกี้นี้เอง ให้หยิบใบงานของวันอังคารที่ 23 พฤศจิกายนขึ้นมานะลูก แล้วก็จะเจอใบงานหน้าตาแบบนี้เลย คุณครูจอยจะให้หนูโยงเส้นจับคู่รูปภาพกับคำศัพท์ให้ถูกต้อง มีรูปภาพมาให้ทั้งหมด 7 รูปด้วยกัน เด็กๆเห็นไหมคะมาดูรูปแรกก่อน รูปแรกคือรูปอะไรลูก รูปโต๊ะนะคะ รูปที่2ก็คือรูปกระเป๋านะคะ แล้วก็หนังสือ เก้าอี้ อันนี้เป็นกระเป๋าใส่อุปกรณ์เครื่องเขียนนะคะ ไม้บรรทัดแล้วก็ดินสอนะคะ มาดูค่ะ รูปแรกโต๊ะภาษาอังกฤษว่ายังไงคะเด็กๆ เก่งมากๆเลย ตอบถูกด้วยก็คือ table นั่นเอง table แปลว่าโต๊ะนะคะ ต่อมาค่ะ กระเป๋านะคะ กระเป๋าที่เราสะพายมาเรียนกันทุกวัน ที่มีสิ่งของอยู่ข้างในมีหนังสือ มีดินสอ มีอุปกรณ์ต่างๆ ที่เราใช้ในการเรียนนะคะ กระเป๋าภาษาอังกฤษสะกดยังไงนะ ใช่แล้ว B A G bag กระเป๋านั่นเอง ต่อมาอีก 5 ข้อนะคะ เด็กๆ มองรูปภาพนะคะ แล้วก็มองคำศัพท์ แล้วก็ทำด้วยตนเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ